สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไร่สุขยิ่งค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำกิจกรรมกันค่ะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไร ตามไปดูกันเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในส่วนของสวนแคคตัสค่ะ แล้วเราก็เจอกับพี่เจ้าของสวนแล้วค่ะ ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ครับผมนายชลิพันธ์สุขยิ่งนะครับเป็นเจ้าของสวนนะครับกระบองเพชรนะครับไร่สุขยิ่งนะครับผมเองก็เป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับครับผมครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำแคคตัส แล้วก็สิ่งน่ารู้เกี่ยวกับกระบองเพชรครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่อั๋นแนะนำสามอันดับแคคตัสยอดฮิตของสวนนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็มาพบกับสามอันดับนะครับยอดฮิตของแคคตัสนะครับก็คืออันดับแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์แมมมิลาเรียนะครับซึ่งแมมมิลาเรียเนี่ยจะมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสีหนาม ขนนุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นแมมลูกกอล์ฟนะครับเป็นอยู่ในตระกูลแมมมิลาเรียเหมือนกันอันดับที่สองก็คือสกุลแอสโตไฟตัมนะครับมันก็จะมีลักษณะนะครับแตกต่างกันออกไปโดยที่อาจจะมีเป็นลาย วี นะครับหมายถึงว่า นี่ก็เป็นลูกผสมใหม่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็รูปทรงนะฮะก็จะมีหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็น คล้าย ปลาดาวนะครับมีขาเว้าๆนะครับ อันดับที่สามเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ ยิมโนไคเลเซียมนะครับก็จะมีสีสันหลากหลาย ที่เปรียบได้กับอัญมณีของกระบองเพชรนะครับผมอันนี้เป็นฝีมือของคนไทยที่ได้พัฒนาสายพันธุ์จนมีสีที่หลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีรูปลักษณะหน้าตานะครับแปลกๆนะครับเช่นภูแทรกครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการปลูกแคคตัสอย่างง่ายสำหรับมือใหม่ค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ครับรองวัสดุเอ่อรองกระถางนะครับก้นกระถางนะฮะก็คือในปริมาณอัตราส่วนก็คือ หนึ่ง ต่อสามส่วนนะครับ พอลองเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใช้ดินนะครับดินปลูกกระบองเพชรเนี่ยครับเขาจะมีความร่วนนะครับ ของเนื้อดินเนี่ยค่อนข้างมากอัตราการระบายน้ำดี จากนั้นนะครับเราก็นำต้นที่เรา จะใช้ในการปลูกนะครับ เคาะกระถางก่อน เราก็จะเคาะดินออกนะครับลักษณะของต้นกระบองเพชรนะครับ รากเขาก็จะเริ่มเต็มแล้วนะฮะมันเริ่มล้นกระถางแล้วเนาะจากนั้นเราก็นะฮะเอาวัสดุนะฮะรองกระถางเนี่ยอันเดิมเนี่ยออกก่อนนะ แล้วเราก็พยายามเอาดินดินเก่าของเขาเนี่ยครับออกนะฮะ เพื่อทำให้รากเขาเนี่ยขาดนิดนึงเพื่อเขาจะได้เกิดรากใหม่ การเติบโตเขาจะได้เร็วขึ้นเนาะ โอเคจากนั้นเราก็ล้วงดินเนี่ยครับ ขึ้นมานะทำเป็นหลุมอย่างนี้ แล้วก็ปลูกลงไป แล้วก็หมุนนะครับ หมุนหมุนลักษณะต้นนี้นะครับ เราก็ค่อยขยับเนาะ ถ้าถ้ามันไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เราก็เอาดินออกนิดนึง กระบองเพชรเนี่ยรากเขาขาดอะเขาไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างรากใหม่ขึ้นมาที่แข็งแรงกว่าเดิม ผมแล้วก็วางลงไปเลย ก็เกลี่ยดินลงมา เคาะนิดนึง จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ย เป็นออสโมโคสนะครับ ก็คือปุ๋ยละลายช้าเนาะ สูตรสามเดือนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเสมอนะครับ ใส่ปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้เอ่อ เป็นยาฆ่าแมลงในดินนะครับ เราก็จะบีบๆเข้าไป โดยเราจะไม่สัมผัสกับมือเนาะ แล้วก็ทำการเคาะกระถาง จากนั้นอันนี้คือเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็จะมาใช้ หินนะครับ โรยหน้านะครับ เพื่อป้องกัน ดินเนี่ยมันกระเด็นตอนที่เรารดน้ำเนาะ แล้วก็พยายามจัดตำแหน่งให้เขาอยู่ตรงกลางที่สุด แต่มีทริคนิดนึงก็คือการ ปลูกกระบองเพชรนะครับ เราจะจะให้วัสดุที่กระถางของเราเนี่ยจะไม่กว้าง เกินกว่า ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยประมาณนิ้วนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งครับ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำที่พอเหมาะกับกระบองเพชรเนาะ ถ้าเกิดกระถางเราใหญ่ขึ้นเนี่ยอัตราการอุ้มน้ำเนี่ยมันจะเยอะนะฮะ แคคตัสเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานของมือใหม่ค่ะ